ตัวแม่เหรอ ไม่รู้สิ มันเป็นคำชมป่ะ ถ้าเป็นคำชมจะบอกว่าใช่ <laughs> เขาเรียกว่ามันเป็นการแสดงตัวตนของเราเองโดยแท้ ชุดชั้นในเนี่ย ให้ความรู้สึกหลายอย่างมาก สำคัญกับผู้หญิงมากๆค่ะ จริงๆเราจะเริ่มต้นกับทีมดีไซเนอร์ก่อน แล้วก็ร่วมกันหาสีของปีนั้นๆ เทรนด์ของปีนั้นๆ เรื่องธีมต่างๆเนี่ยก็จะมาคุยกันด้วยค่ะว่าธีมเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนส่วนมากเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งที่เวสได้ไปประสบมา โอ๊ยคอลเลกชันนี้นานค่ะ 7-8 เดือนนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบซัมเมอร์ชอบไปทะเลไปกับคนสุดพิเศษของคุณ หรือแม้แต่กระทั่งคุณไปกับเพื่อนๆนะคะมันมีทั้งชุดนอนมีทั้ง ชุดว่ายน้ำมีทั้งชุดชั้นในที่เข้ากับธีมในการไปท่องเที่ยวค่ะยิ่งถ้าเกิดคุณไปเกาะไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย เข้าสุดๆเลยค่ะ มันแซ่บมาก ก็สำหรับใครที่กำลังคิดจะไปเที่ยวในช่วงสงกรานต์นี้นะคะในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะถ้าเกิดคุณไปเที่ยวไหนเนี่ยแล้วอยากจะมีแบบว่าโมเมนต์พิเศษพิเศษกับคนพิเศษนะคะอย่าลืมค่ะคอลเลกชันนี้นะคะรับรองว่าแซ่บมากเผ็ดสุดๆและแอบมีความหวานด้วยนะคะก็อย่าลืมค่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ Just Private Island ค่ะติดตามชมได้ที่ Facebook Sabina Thailand แล้วก็ YouTube เท่านั้นค่ะ